ก็สำหรับคนที่กำลังดูช่อง tempela gaming กันอยู่นะวันนี้อยู่ใน map
เอ่อ map FLOPPY Fighter
เป็นแบบตัวอ่อนๆแบบนี้นะ ซึ่งแน่นอนนะฮะ
ตัว
เราไปทำอะไร
เราต้องมาแย่งที่หนึ่งกัน
ตามนั้นแหละ
เราจะเล่นประมาณสักสองตา เออไม่ ประมาณห้าตานะห้าตาพอ
เราสามารถจับคนมาเป็นจบูได้นะ อู้
งำโอ้กระเด็นไปนู่นแล้วอะพัตเตอร์กระเด็นไปนู่นแล้วอ่ะไม่เห็น
เกมจะเริ่มแล้วนะ <coughs> เกมเริ่ม อู้อู้ลิอู้ลิอู้อะ
เทียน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 เรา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 สร้างโลกไว้เทียนเทียนเราสร้างโลกไว้มาหาได้
อู้ลูลู
เนี่ยเนี่ยเราสร้างเราสร้างโลกไว้เทียนมาแล้วเข้า
แล้วก็พัก กระจกนี้ผ่านไม่ได้
อะไรมานี่หนูเหรอ
เฮ้ยฮอทดอกแล้วเท่เจ๋งเหรอ มีฮอทดอกแล้วเจ๋งเหรอ
หนู หนู มานี่นัวนี่ยอเทียนกระดูกเราหักแล้ว
ไม่
เทียนกระดูกเราหักแล้ว
เฮ้ยพุ่นใจดีไว้ เดี๋ยวเขาพาเองไปส่งสวรรค์
ว้า
อะ
ต่อยต่อยแล้วต่อย
ไม่เราจะเสมอกันไม่ได้
ต่อยกระตุยต่อยกระตุย
ยา
ถ้างั้นถ้างั้นเทียนเราจะพีชีพเราจะเอาฮอทดอกไปกับเราด้วยไปด้วยกันฮอทดอก
มันไปกระจุกนู้นไม่ได้
เทียนช่วยพังกระจกหน่อยดิ
พังกระจกไม่ได้อะมานี่ฮอทดอก
ฮอทดอก กระจกมันหนา
ไม่ปืนไม่ไม่ไม่
กระดูกเราหักแล้ว
ไม่ฮอทดอกโอ้ยฉันเหมืออีกแล้ว
เสมอครับ
เฮ้
อาจอาจ
ย
อาจอาจจะมีผู้ชนะนะอาจจะมีผู้ชนะประมาณสองรอบได้
maybe maybe
ต้องมีผู้ชนะสองรอบนะ
สามตาวินโอ้โห
จับจับก็ดอก
เอาด่านกระพานสะพานเอ้ยบายมี
เยี่ยมทำไมเรากระดูกหักนี้อีกแล้วอ่ะ
เองเป็นดักแด้อยู่มั้ง
อ้าว ทีนี้หลังหักเลยทีนี้หลังหัก
<laughs> เองเป็นคนแก่ปุ่น
อืม
โอ้ใครเล่นดันเนี่ยเนี่ย
เย็นมีสีอะไร
ฮะสีแดง
ไม่
เฮ้
เย็นเดี๋ยวเราจับเฉลยฝึกมาให้หรือละหรือเองจะไปกับเราเลือกมาอ่ะ
ไม่ ไม่เหลือใครเลยนั่นใส่
ต่างงั้นก็อ้า
<laughs> มานี่แกอีกคนด้วยนุ๊บ
แย่ไม่นะ ไม่นะ เกาะแน่นนูบเกาะแน่น้
เอ ยหยิบหยิบไม่ได้หยิบนูบ
เอาชนะเขาให้ได้เอาชนะเขาให้ได้แล้วก็แพ้ไปเลย
เอาดันดันดันตกกระจกดันตกกระจก
จับจับมาจับมาจับมา เจนกระโดดเจนกระโดดกระโดดเหยียบมันเลยเจนกระโดดเหยียบมันเลย
เล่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 
ดันดันเอาดันเอายืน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 แล้วยืนยืนยืนเอายืน
ไอ้ใครมันโทรเลยตอนนี้ อ้าว รู้ไหม อ้าวแล้วทีมบินแล้วมันขึ้นอะไรเนี่ย
มา มาเออ
จึ
แพ้
เฮ้ สีแดงชนะ ดูกัน
เอ้ยแต่เราขึ้นอ้าวไม่ขึ้นแทน
เย้ที่สาม ภูมิใจดีไหมเนี่ย
เราจะไม่ยอม อ้าวทำไมตัวเรามาติดอยู่บนหัวเบคอน
แรนดอมมาเขาเรียกแรนดอม
ไม่ยอม เป็นมากับเรา บัตเตอร์ก็ได้ เราจะ
ใช้ลมปัก
W W E N E W W E นี่ยกขึ้น
no ผิด
เอาไว้ก่อนอ้า จะโดดจมแบบ
โอ้โหรู้เลยด่านอะไรนะ
เย้ ไม่ยอมแล้ว
ไม่นะปูนี่อยู่ที่ฟ้า
แม่ยืน
ไม่ ไม่
โอ้โอ้โอ้
ไม่นะปูน
โน
ไม่ไปเขาไปเขา
เราจะไม่ตายคนเดียว
เขาขยับไม่ได้ เขาขยับไม่ได้
เราจะไม่ตายคนเดียว
เอาบัตเตอร์ต่อบัตเตอร์บัตเตอร์หล่นไปแล้ว เฮ้ยแล้วกระจกไม่แตกเหรอวะไหม เอามาขึ้นหน้าจอฟ้าเลยชื่อหนึ่งที่หนึ่ง
ฮอทดอก ทำไมมันซูมไปที่ฮอทดอก
ไม่รู้
เย้
อ้าว
ที่สามเห็นไหม
เย้ เอ้ยข้อที่หนึ่งเอ้ยข้อที่หนึ่งอ่ะ
นี่มันนี่มันนี่
จึง
แล้วลากเองออกมาด้านนอกเลย
เฮ้ย ใครมันโทรมาตอนนี้
ยุบ ยุบ
ใครมันโทรมา
ไม่เป็นไร เออเอาเทียนกระเด็นออกนอก เทียนเรากระเด็นออกนอกแบบเองอะเองกระเด็นไหม
กระเด็นน้ำแบบตะกี้แล้วใครมันโทรมานะขอเรียกเป็นนึงนะ Shut up หรือพัสกร ขอโทษนะแต่เราอัดคลิปอยู่อ่ะ เอ้ยไม่ปุ้นอย่าเล่นใส่ชื่อดิเอาอย่าเล่นไม่ใส่ชื่อดิเอ้ยไอ้ปุ้นไอ้ปุ้นไม่ยอมไม่ยอมใครจะยอม ทำไมทรยศแบบนี้ อ้าว
ฮอทดอกก็ชนะ
เหมือนชนะได้ไง
ฮอทดอกยืนนิ่งๆอ่ะชนะเฉยได้ไง
ขอเช็คคลิปมันผ่านมากี่นาที หกนาทีหกนาทีเอง อ่ะอ้าว
เฮ้ย
ที่หนึ่งที่หนึ่งเหมือนเขาเป็นไงที่หนึ่งเหมือนเขา ที่หนึ่งเหมือนเขา
อย่า ไม่ไหวไม่ไหวไม่ยอมไม่ยอมเราเราเราต้องดันตัวเองขึ้นมา ลากโอ้โดนตกใจ ไม่ยอม
ไม่
หนีเทียนหนีเทียน
no no stop doing it
ได้สัตว์เลี้ยงละ
no no this
สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ อ่า อืมโยน
อ่ะเด้ง
เห็นไหมโยนออกนอกโยนโยนข้ามโลกด่านอะไรเนี่ย
โอ้ยติด ติด ด่านอะไรวะเนี่ย
เราไม่ติด
Help me
เราไม่ติด
Help me
เราไม่ติด
ไอ้สีอะไรพุ่น
เราอยู่เดี๋ยวมองไม่ออกตัวเองสีฟ้าเราอยู่สีฟ้า
เขาคือสีฟ้า
น้องเธอเอาพัดลมมาทำไม
มันติด มันติดเรือตรงเนี้ย
ไอ้ Help me Help
เทียนเองจะออกมาได้แล้วนะเทียนกด
me
control เร็วกด control เทียนกด control เร็ว control เร็ว
กด control อะไรอ่ะ
กดปุ่ม control อ่ะ กดเร็วกดเร็ว
กด control ทำไม
control เร็ว มันจะได้ไอ้นั้นออกมาได้
มัน shift ไม่ใช่เหรอ
ไม่ control อ่ะ control ไม่มันมีปุ่ม control ด้วย
เขากด control นะ แต่มันไม่ขึ้น shift lock ให้
จะเห็นปืนแล้วไหมเนี่ยโผล่มา
อ๋อ
ได้หัวเข้ามาที่โผล่มาด้านบนเนี่ย
เห็นเห็น เราปืนปืนเราโผล่อยู่
ปิดปิดปิด stop
ออกจากตรงนี้ไม่ได
do it
้
no no good ไม่
ไม่
ตานี่เสียเปล่าเลย
เฮ้ยเอ็งเห็นฮอทดอก
จบคลิปดีกว่าเนี่ยแบบเนี้ย
เห็นฮอทดอกซ่าพิซซ่าเอ้ยเทียนเราลงมาได้แล้ว
เอ้ยแล้วไงอ่ะ
เรากดไปเรื่อยๆอ่ะ ให้เราติดอะไร เฮ้ยนี่ไงเรามาแล้วอ้าว
และทีมวิ่ง
ไม
ยังไง
่
โอ้ควรจะเสมอกันไม่ใช่เออ
ไม่งั้นชนะได้ยังไง
โอ้ขอจบคลิปไปเท่านี้เลยกดไลค์กดแชร์กด
นะ
subscribe เป็นกำลังใจพวกเรานะบ๊ายบาย
เออ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เอ๊ะถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย โอเคครับเจอกันนะ บ๊ะ